เรือทดสอบ จี พี เอส ซาวเดอร์ เรด้า นะครับ ครั้งก่อนต่อ roll bar ลืมแจ้งผู้ดูแลเรือไปเนาะ เพราะว่าเรือนี้เป็นเรือของสปอนเซอร์นะครับ โอ้เรือ เรือจอดตากแดดซีดมาเลย ก็คือ roll bar มันมันสูงไปเนาะ สูงไปกับเรดาร์เดี๋ยวต้องยกเรดาร์ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แต่ถามว่าได้ไหมสัญญาณมันก็ลดได้แต่ให้ดีต้องไม่มีอะไรกำบังเนาะ อ่ารอบนี้ผู้เขาเขาออกด้วยครับ นี่เขาทำเป็นแผ่นเสลดไว้ขวานเหยื่อเรียบร้อยเลยน้ำมันถังวิ่งไม่พอนะครับใส่ไปประมาณพันกว่าลิตรนะครับใส่ไว้เต็มทุกพื้นที่เต็มทุกหลุมนะครับน้ำมัน เต็มทุกหลุมนะครับ เมื่อกี้เกิดปัญหานิดหน่อยครับ จริงๆแล้วบังจะออกตั้งแต่ประมาณบ่ายสองแล้วแต่ให้ช่างมาเช็คแล้ว เลยเปลี่ยนเวลาออกเป็นพรุ่งนี้แทนนะครับอ่าเช็คระบบให้เรียบร้อยก่อนนะครับซาวเดอร์โอเคนะครับ จี พี เอส ใช้สองตัวเป็นของ Garmin ทั้งสองตัวนะครับ ตัวนี้คือรถของเรดาร์นะครับ ในรอบปีกว่านะครับที่บังแบบออกออกเรือตกปลาครั้งก่อนคือไปเหมาเรือไปเนาะแต่ออกไปเพื่อทำข้อมูล นี่คือรอบแรกในช่วงปีกว่าตั้งแต่มีสื่อปลอมมาเนาะโอ้โหสตาร์ทเรดาร์ เรดาร์ขวาดพร้อมพร้อมปราดอ่าในวงระยะหนึ่งไมล์กว่านะครับ ก็จะมีพายุนี่ครับพายุนะครับอันนี้คือเรดาร์เชิงเดียว นี่คือลักษณะพายุที่เรดาร์จับได้ ถ้ารูเป็นเรดาร์ธรรมดา เอ๊ะมีเหรอดูทำไมดูยากจังบัง เทคโนโลยีเลยมาชดเชยนะครับ ระบบนำทางเรือ จี พี เอส Garmin จะทำให้ท่านลดระยะการเดินทางได้ง่าย เพราะเราสามารถเลือกเส้นทางเลาะเข้าไปให้ใกล้ที่สุดได้ และก็มีเทคโนโลยีแผนที่สามมิตินะครับ และนี่คือกลางวัน กลางวันเราดูด้วยตาเปล่าได้ หากนี้ในการขับเรือพายุตกฝนตกหนัก มองอะไรไม่เห็นหรือมืดนะครับ แผนที่สามมิติจะมาชดเชยในการมองเห็นของท่านได้ดีมากกว่า นี่ก็คือแผนที่สามมิติจะช่วยท่านเห็นลักษณะของเกาะความสูงของเกาะนะครับ หรือเราเข้ามาวิ่งเกาะแอบลมแอบพายุ และนี่คือข้อดีของการนำทางเรือกับระบบ จี พี เอส ของทางการ์มินต้องการอะไรอย่างไรสอบถามเพิ่มเติมนะครับ โปไทซาโก้นะครับ วันนี้มากับเรือแมวทะเลนะครับ เมื่อกี้หวัดเรียบร้อยครับ ปากเฉกไปแล้วหนึ่งตัวไอ้ลูกปลานะครับ
บางพอเป็นเรียแรกขอ
ลูกปลาไหม
อ๋อ
ลูกปลาไหม
อะไรจิก
เชื้ออลังการนะครับ
ปลาอะไรจิกอะตรงนี้เชื่ออะไรจิกนั่น
เออ ไหลไปไหลไปเพื่อห่าน ไปปลาได้ไปปลาไปลูกแตงมาแล้วนะครับเอาจัดแกะเองเลยปักขั้นฟรีสปูน อืมเราเลยกันไปด้วยปักเล่นรูนั่นรูปักเอาเองแกะเองเลย เออแกเองครับเผื่อให้ปลาเลยเผื่อเงี้ยปลาตัวเท่าเหยื่อปักคัดเดือเลยปักลงไปแล้วแล้วเออเอาระวังเบ็ดห้าสิบเปิดเอา และอีกหนึ่งข้อดีสำหรับการเดินทางนะครับ ท่านใช้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ อ่ารอบเครื่องเท่าไหร่นะครับตอนนี้นะครับออกเดินทางกี่โมงนะครับในความเร็วดังกล่าวระบบ จี พี เอส ดาวเทียมเทคโนโลยีปัจจุบันนี้มันค่อนข้างสูงมันจะคำนวณเลยว่าท่านจะถึงเป้าหมายเวลากี่โมงอย่างเช่นในการออกเดินทางทดสอบครั้งนี้เราจะถึงเวลาปลายทางอยู่ที่ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีก็คือหลังเคารพธงชาติไปแล้วเราก็ถึงเป้าหมายนะครับในแต่ละความเร็วระบบ จี พี เอส ก็จะมีการคำนวณที่แตกต่างกันไปยกตัวอย่างหากท่านเดินทางใช้เวลาครึ่งชั่วโมงหากท่านต้องการให้นอกเส้นทางน้อยที่สุดวิธีการนะครับกดเมนูหนึ่งครั้งหลังจากนั้นนะครับแต่ละรุ่นของการมินก็จะมีคำที่แตกต่างกันไปหากเป็น จี พี เอส Map ให้เลือกคำว่าตัวเลือกการนำทางแล้วเลือกคำว่าเริ่มไปยังระบบดาวเทียมก็จะทำการคำนวณใหม่เราก็จะวิ่งเบียดซ้ายเข้าไปอีกเพื่อจะลดการออกนอกเส้นทางนี่คือข้อดีของเทคโนโลยีที่ให้มาแล้วแต่อาจจะบางท่านมีอยู่ในมือยังไม่รู้ลองไปเล่นลองไปใช้กันดูนะครับ
เฮ้ย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนี่เชื้อลอยไม่กัดมากัดเชื้อเกาะปืนนะจ๊ะ
แดงแดงพูดเอาขึ้นได้
อืม เสียห่างแค่โดนเร่งเหรอ ห่างแค่เกรๆตัวนี้วะห่างแค่กินโขแล้ววะ
รุด
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยว
เบิ้งครบเบิ้งครบโบโบเลยเหรอ
นี่อะไร แต่ว่า
เคโรอิต
ไม่มองนะต้นได้อยู่เอาเอา
อ่ะได้ได้
มึงใช้สักที
เออ
แดงแดง
อัลลอฮ์พบเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
ดอกแดงเลยดอกแดงเลย
พบแล้วนี่พบแล้วตั้งนานปล้ำอยู่นี่
ดอกแดงดอกแดงดอกแดงแน่นอนเลยวุฒร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย
เบียดของบางวุฒดีครับบางวุฒดี เออไม่เผื่อหัวลอยแล้วหัว
หัวใส่ซิปเอา
เออ
มึงหัวซิปมา
เชียด
หัวถึงเอาหัวใส่ซิปเนี่ย
รอเชียด อ๋อสวยสวยแล้ว อัลลอฮ์เอ้ยเผื่อหัวหัวหัวลอยไม่ต้องปาไงเหรอ
ไอ้มักนะคน
ไม่ไม่
มักคนมักคน
มีทางกดมาร์กมีทางกดคำว่ามาร์กมาร์กสีส้มไม่มีทางปุ่มสีส้มกดเลย
มักคนมักคน
ตัวบนตัวบนสีส้ม
เออวุฒลอยเลยลอยลอยลอยเลยมาวุฒไปดิ
สีส้มสีส้ม เราขันเร่งกดสีส้มเลยกดหนึ่งครั้งปล่อยเลย
ดอกแดง
อ่าได้ขึ้นเลยไหมเออรบบานสวยไม่เหลือเกินไม่ใช่หมาก
ไม่ไม่ไม่ใส่ซิป
เฮ้ย
ซิปซิปไม่ใช่เลย
เฮ้ยไม่ใช่เด็กไหมไม่ใช่ไม่ใช่
ลอยแล้ว
เฮ้ยใส่ไทยไทยจมเรื่องเดียวนี้ ฮะ
มัดแดงดี
อุ้ยตายนั่นนั่นนู้ ตอนนี้เราเดินทางไปอีกจุดหนึ่งนะครับฝั่งตะวันตกตอนนี้มีพายุมีการฟ้าลงฟ้าผ่าอยู่เป็นพายุก้อนหนึ่งแต่ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ก็เราเลือกไปที่อีกทางหนึ่งก็คือเราจะวิ่งไปจุดนี้เพื่อจะหลีกเลี่ยงพายุนิดนึงนะครับแล้วก็ไปจุดที่เราตกปลาด้วยลักษณะของพายุไม่ได้หนามากนะครับก็จะจะมีทิวแต่คูระยะ นี่ครับมีชุดเล็กเป็นกลุ่มเล็กนะครับอยู่หลังเกาะราชาน้อยไม่ใหญ่มากนะครับประมาณนี้เนาะครับผม อ่าตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับซึ่งได้ค่าเฉลี่ยมาตอนนี้เราใช้เรือไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยไมล์นะครับ หนึ่งร้อยไมล์เครื่องสองร้อยห้าสิบม้านะครับสองเชือก ระยะทางที่วิ่งแล้วนะครับอยู่ที่ร้อยสาม ร้อยสามไมล์ค่าเฉลี่ยน้ำมันนะครับใช้ไปแล้วที่ เท่าไหร่เนี่ยร้อยหกสิบสี่ลิตรร้อยหกสิบสี่ลิตรคิดค่าเฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดหก ลิตรกว่าๆวิ่งได้หนึ่งไมล์ต่อหนึ่งเครื่องยนต์กับเครื่องสองร้อยห้าสิบม้าก็ถือว่าอยู่ในเร้งที่โอเคนะเพราะว่าของบังอ่ะ เครื่องหนึ่งร้อยม้าใช้น้ำมันประมาณหนึ่ง หนึ่งลิตรอ่าหนึ่งลิตรวิ่งได้ไมล์กว่าๆนะครับแต่นี่เป็นสองร้อยห้าสิบใช้น้ำมันไปเขาตีไปเลยง่ายๆคือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรวิ่งได้ประมาณหนึ่งไมล์นี่คือเทคโนโลยีที่มันสามารถคำนวณได้แบบง่ายๆเนาะครับผมเดินทางอีกสามสิบกว่าไมล์นะครับสามสิบกว่าไมล์เรือต้องใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะครับเรดาร์ก็จะมีส่วนทำให้เช็คเลยครับว่าจุดหมายที่เราไปนั้น มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่เปล่าณเวลานี้เดินทางด้วยความเร็วที่ยี่สิบสามนอตนะครับระยะทางอีกประมาณสามสิบกว่าไมล์จะถึงเป้าหมายต่อไปก็ลองเช็คกันแล้วนะครับว่าเป้าหมายที่จะไปนั้นไม่มีวัตถุเรืออื่นอยู่นะครับในเวลาดังกล่าว ทำให้ในการเดินทางครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่าน้ำมันที่จะไปเพราะไม่มีใครอยู่ที่ตำแหน่งที่เราจะต้องการไปนะครับ ตอนนี้เราเดินทางไปอีกจุดหนึ่งนะครับฝั่งตะวันตกตรงนี้มีพายุมีการฟ้าลงฟ้าผ่าอยู่เป็นพายุก้อนหนึ่งแต่ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ก็เราเลือกไปที่อีกทางหนึ่งก็คือเราจะวิ่งไปจุดนี้เพื่อจะหลีกเลี่ยงพายุนิดนึงนะครับแล้วก็ไปจุดที่เราตกปลาด้วยลักษณะของพายุไม่ได้หนามากนะครับส่วนใหญ่จะมีทิวเดี๋ยวดูระยะ นี่ครับมีชุดเล็กเป็นกลุ่มเล็กนะครับอยู่หลังเกาะราชาน้อยไม่ใหญ่มากนะครับประมาณนี้เนาะครับผมตอนนี้เมื่อเข้าใกล้ก้อนพายุเริ่มออกฤทธิ์แต่ว่าเป็นฤทธิ์ไม่ไม่รุนแรงธรรมดาทั่วไปนะครับก็ถือว่าวิ่งเรือสบายเนาะเป็นเรือเคสซึ่งเรือเคสนะครับการตัดน้ำมันก็เก่งกว่าเรือสองท้องเป็นปกติอยู่แล้วเนาะเพราะว่าสองท้องมารวมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางปั๊บขนาดท้องมันก็จะน้อยกว่าเรือท้องเดียวทำให้พ่อได้เปรียบกับเรือสองท้องในการเดินทางเนาะครับผมตอนนี้กำลังเดินทางข้ามฟากจากตะวันออกไกลเกาะราชามุ่งสู่สีมิลันนะครับตอนนี้ก็เจอพายุถ้าเกิดแต่ก่อนเราก็ดูด้วยตาเปล่าโอ้ดูเหมือนหนาแต่ถ้าเกิดสีไม่เข้มอย่างนี้มันก็ไม่หนาเนาะแต่นี้คำว่าหนาคำว่าบางมันเป็นแค่คำว่าสงสัย นะครับ ลงพัดลึกพัดลึกเราดูว่าเป็นการสงสัยที่นี่ทีนี้เรามีเทคโนโลยีเราก็สามารถกะเกณฑ์ได้เลยว่าความหนามันหนามากอันตรายไหมหรือว่าต้องหลีกเราก็เปิดเทคโนโลยีได้นะครับในที่ของเรดาร์ของการมินแตะไปที่เรดาร์ เรดาร์ นะครับหลังจากนั้นเปิดสัญญาณสังเกตนะครับการนำทางหน้าเรดาร์ก็จะมีการนำทางค้างอยู่ให้นะครับแตะไปที่เรดาร์ รอสักครู่นะครับตอนนี้ระยะอยู่ที่แปดไมล์นะครับระยะกว่า อ่าตอนนี้เรียกกวาดแล้วนะครับ อ่าพายุก้อนนี้แสดงว่ามันอยู่เกินแปดไมล์อ่าบวกเข้าไป สิบสองไมล์อ่าสิบสองไมล์ทางหัวเรือนะครับ ถ้าเราดูด้วยตาเปล่ามันก็เหมือนจะจะหนาแล้วแต่ว่าถ้าถ้าเกิดบังบังดูแบบแบบโบราณนะมันไม่หนามากแต่เราไม่มีตัวเลขที่แน่ชัดเราก็เลยเปิดได้ดูเทคโนโลยี นี่ครับ ความหนาของพายุห่างจากเรือเรานะครับที่ สิบเอ็ดไมล์สิบเอ็ดไมล์เราก็จะเจอปลายปลายเพราะตอนนี้ลมมาทางทิศนี้นะครับทิศทางนี้มันก็เราก็จะเดินไปแค่ปลายพายุเท่านั้นไม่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 หนักไม่หนักมากแล้วก็ไม่ได้เป็นก้อนใหญ่มากนะครับทำให้เราเดินทางเพิ่มความมั่นใจเพิ่มความอุ่นใจเพราะเรามีข้อมูลเทคโนโลยีบอกได้ชัดว่าไอ้ที่มีไอ้ที่เราเห็นนั้นมันน้อยหรือมากนะครับ ไปตามที่เทคโนโลยีแจ้งนะครับก็คือหนึ่งเราจะเฉียดหัวปลายพายุซึ่งเราก็ต้องดูว่าวันนี้เป็นลมมาทิศทางไหนเราก็เผื่อไว้นิดนึงเนาะนี่ครับตอนนี้เราก็วิ่งวิ่งถากพายุไปเท่านั้นเองตอนนี้ก็เราเข้ามาเกือบจะตรงกึ่งกลางที่พายุจะพาดผ่านแล้วนะครับ อ่านี่คือทำให้เรามั่นใจได้แต่ว่าในการเดินทางว่าเออสิ่งที่เราทิศทางที่เราต้องการไปจุดหมายที่เราต้องไปนั้นเราปะทะน้อยที่สุดนะครับนี่คือข้อดีของเทคโนโลยีครับผม เล็กเข้าจอนะครับนี่ให้
เพื่อยัง เฮ้ยเพื่อยังก็ยัย
เออเพื่อนอย่างตัวนี้ให้ทิ้งดินเบอร์อ๋อพาโปไทซาโก้มาอีกแล้วนะครับโปไทซาโก้วันก่อนไปหอบซิมตามะทีเองแล้วนะครับ
เฮ้ยเปลี่ยนไม่จับเอา
อ๋อโปไทซาโก้ครับโปไทซาโก้
ฮะ
ลูกปลาโอครับลูกปลาโอโหลดตัวเล็กๆทำเหยื่อครับเหยื่อ คืนนี้เราจะไป
ทำเหยื่อครับปลาทำเหยื่อครับ
อ่าคืนนี้เราจะไปล่านะครับว่า
มามามาดิมาดิมาดิ
โอ้โนโนโอ้โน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 โอ้
เอาเนี่ย
นาโอครับนาโอโอ้ย อัดไปอัดไป
เอาทำเหยื่อก่อนครับปลาทำเหยื่อก่อนครับ
ปลาเหยื่อปลาเหยื่อนะครับ
จำเป็นนะครับ
เหยื่อสดดีเสมอครับ
บางฟารุเอ่อนับด้วยนะครับว่ามนุษย์ได้กี่ตัวครับเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ก็ใช้เฉพาะเท่าที่เท่าที่ได้นะครับ
เออ ปลา นะ ของใครของมันนะครับ
ของใครของมันนะครับ
จากมาไม่น่าจะมาลูกปลาโรนะครับลูกโอโหลดโอโหลดครับโอ้โอโหลดขึ้นผิวน้ำครับเอาเหยื่อก่อนครับ อืมยกมาไม่ห่าน ระวังเบ็ดด้วย นี่เราเดินทางเบียดร่องมาเรื่อยครับคือวิ่งวิ่งวิ่งขอบร่องมาเลยนะครับ ตอนนี้ใช้ความเร็วที่ประมาณยี่สิบสามน็อตนะครับความลึกที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรซาวเดอร์ยังใสๆนะครับเทคโนโลยีมีหลากหลายจะให้เลือกนะครับรับกับบังตรงนี้สบายใจได้เรื่องของข้อมูลเทคนิควิธีการหลังรับสินค้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินทางตอนนี้น่าจะ ใกล้เห็นซิมิลันแล้วนะครับเราจะถึงเป้าหมายประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีกับความเร็วเดินทางที่ยี่สิบเจ็ดน็อตนะครับใช้ความเร็วประหยัดที่ สี่พันสามร้อย รอบเนาะ อ่าครับตอนนี้เราเดินทางมาแล้วประมาณร้อยกว่าไมล์นะครับ น้ำมันรอบนี้บางคนที่ใส่มาประมาณพันลิตรนะครับ เหลือๆไว้ก่อนครับเพราะกลางทะเลไม่ปั๊มนะครับพี่น้อง อันนี้ก็กำลังเวะชาร์จเบ็ดกันครับเอ้ยสักหมายที่สักหมายที่เอาแต่มายกเหรอ อ่าขอบคุณไปครับตอนนี้วิ่งไต่ร่องมาเรื่อยตอนนี้ในน้ำร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับยังไม่เจอเชื้อนะครับ ในความเร็วนี้ดีไหมมันก็ดีโชว์ว่าโอ้เรือของผมวิ่งได้ตั้งยี่สิบสี่เรือของคุณนั้นวิ่งได้เยอะแต่จับได้แต่ดีที่สุดของการเห็นเชื้อปลาก็คือ เราวิ่งไม่ได้เร็วมากมันจะขึ้นรายละเอียดที่สมบูรณ์กว่านะครับยกตัวอย่างเราเจอเชื้อปลาขนาดเล็กๆนะครับ แต่เมื่อเราเบาคันเร่งกลับไปใหม่เชื้อปลานั้นก็จะมีการขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับเรื่องความเร็วมีผลแน่นอนจากที่บังเคยลงข้อมูลไปแล้วนะครับความเร็วเสียง ใช้เวลาวิ่งอ่าสามร้อยห้าสิบ เดี๋ยวกลัวบอกพลาดนะบังเคยลงหน้าเฟซไว้นะเรื่องความเร็วตัวนี้ทำให้หลายท่านถามว่าเรือที่วิ่งด้วยความเร็วซาวเดอร์จับได้ไหมจริงๆแล้วจับได้นะครับเพราะเนื่องจากยิงการยิงจะลงไปรูปสามเหลี่ยมนี้ปั๊บยิงตุ้มมันจะขยายสัญญาณกลับมาเป็นสามเหลี่ยมนี้แสดงว่าท่านต้องใช้ความเร็วอย่างน้อย สามร้อยกว่ากิโลเมตรถ้าถ้าคิดเป็นหน่วยกิโลเมตร ถ้าเกิดความเร็วเกินสามร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นแหละครับซาวเดอร์ถึงจะสะท้อนไม่ทันนะครับแต่หากใช้ความเร็วไม่ได้ถึงขนาดนั้นแน่นอนนะครับซาวเดอร์ก็สามารถจับสัญญาณภาพก็คืออะไรก็ตามที่ขึ้นจอซาวเดอร์ทางขวานั่นคือตำแหน่งปัจจุบันล่าสุดครับผม ดูเชื้อนะครับดูเชื้อนะครับดูเชื้อนะครับเหรอตายเลย แต่เชื้อนะครับมินฮานุมินฮานุโอ้นุดูโอ้ดู
อีกไกลอีกไกลครับ
ลอยลำก็ได้นะครับไม่เป็นไรทอดหมอไม่ได้เยี่ยมเยี่ยมเราไม่ใช่ซีเรียสโอ้ดูโอ้ดูเดี๋ยวมีฮานากอยเค้กนะเหรอเคยังนะแค่นี้
ไกลครับอีกไกลครับ เจ๊ครับ
โอ้ดูเอาบเจ๊กเลยโอ้ดู
เจ๊ครับ
มาทำเสื้อแกรัวบุญลอยลำกินมั้ยแต่มาทำโอ้ดูทำเสื้อเผื่อทำว้าวแต่เขาโอ้โหเลยจิ๊กไปไม่หันดินนี่ เอาเจ็บเยอะก็มาปักเอาไว้ก่อนเจ็บเยอะกอยเค้งอัดไปอุ้ยโอ้ยโอ้ยมา เอ่อจิ๊กหกกับแปดสิบก็ได้มั้งอ่ะเป็ดบ่ ฮะ
มาเด็กตัวมั่ว
ไม่ลอยลำก็ได้ถ้ามันกินนะไม่ใช่ซีเรียสเทียนี่ลอยลำก็ได้ให้มันกินนี่
ใช่ ใช่ใช่ถ้าเป็นอาเบอร์แจ็คลอยลำ
เออ
เพราะเรือมันไม่เดิน
ใช่ลอยลำได้ถ้าถอดหม้อหันฮะ อ่าเดี๋ยวนี่ไม่ยอมถ่ายเรือไปกับพันเล่ก็ไม่ใส่จมมันไม่ไม่นาน ไปกอยเค้งกอยเค้งเดี๋ยวไงไง เอาดู
เอ่อ เอาไอ้นี่ออกก่อนนะ
เอาดูเอาดูเอาเดเอ้ยเอาเด
บังเข้าได้ไหม
อันนี้ปักไว้แล้วเนี่ย
เอ่อวุดวุดวุดถอยหลังขึ้นบนไฟดิ
เอาเดเอาเดอืมมะพร้าวอ๋อมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวโอ้มะพร้าวน้ำหอมเดี๋ยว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 ระวัง อย่าเขาเห็นตังอย่าเขาเห็นอย่าให้กระโดด
เลยเลยเลย
อย่าโอ้ยมะพร้าวน้ำเอาถอยถอยฮะอ่าสวยสวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยวสวยอย่ายก อืมมะพร้าวน้ำหอมอีกลำนะครับขายขายที่ให้ผังแล้วนะครับ
ไม่รู้กี่ขึ้นมาครบไหม
พอพอลำไปลำอัดแล้วนะครับโอ้นอนนอนเออเล่นเล่นนิด อื
โอ้โหรอยเว้ยรอยเว้ย
ม อ่าตอนนี้ถามว่าทำไมมีคำตอบหลากหลายมากนะครับว่าเอ๊ะไม่มีเชื้อในจอทำไมปลากินเพราะว่าหนึ่งเราทอดสมออยู่ตรงนี้นะครับแต่หินอยู่ตรงนู้นปลายเบ็ดเราเข้าไปตรงนู้นนะครับอ๋อ
โจโจ
อื
โจโจ
ม โอ้ย นี่ของบังวุฒนะครับบังวุฒนะครับ
โอ้ยแมวโอ้ยเห็นไหมโอ้ย
วันนี้บังวุฒโอ้ย เออ บังวุฒดูดูดอกแดงไอ้ดอกแดงไปตวงแล้ววันนี้หัวค่ำนี้เลยเป็นปลาอะไรนะครับอัลลอฮ์ อืม
นะเดี๋ยวกูเวมันเลยนะ
อืม ก็คือปลายเบ็ดตรงนู้นครับที่เรือเราอยู่ไม่มีหินนะครับแต่หินอยู่ที่ปลายเบ็ดนะครับ
บ้างมาเลเซียจูเป็นมือเดียวโอ้ย
อืม อุ้ยอุ้ย ชิมาโน่เพลเพลนะครับอื
เพื่อนได้อยากแม่ตาย
ม เอ้ย
แข่งเรือแข่งเรือ
เออ นู นูโขแข้งเขาไม่ได้เฉียดที่นี้กรรมการเฉียดไปก่อน ทำมันกันมานึงมันต้องฟาวโซ่งกันได้ อืมมาแล้วนะครับของบังวุดดี้นะครับของบังวุดดี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาปามกินดูเวลากินกินดูแสดงว่าก็บังก็บังก็บังเรือ
อืม ครับ
โอ้โอ้ย
มาอุ้ยอะไรอะ
ไปดิไปดิจูจูจู
อะไรอุ้ยหน้าเหมนะครับ
ไปพุทธไปถ่ายเรือพุทธไปถ่ายเรือ
เลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องเคบไม่ต้องเคบ
ไม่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 ต้องให้ผม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องเคบ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่จูใหญ่จริง
เออไม่ต้องรีบไม่ต้องเคบโอ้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 ลองมาตายหลอสิเก๋โอ้ยไม่เก๋เลยว่ามินฮัน
ใหญ่มากใหญ่มาก ยักษ์หัวเกี้ยนยักษ์ หัวเสียมหัวเกี้ยน
โอ้
โอ้
โอ้ อย่าโห้ยแค่เด็กเกเหลียลบมา อ๋อหลอหัวเสียมเก๋
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนเยอะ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 จริงเยอะจริง
ไม่ไม่อยากกินจิกมินฮันเด้อน้องต้องกินเนี่ยสดโอ้ยอืมหน้าเลี่ยมครับหน้าเลี่ยม
เยอะจริงเยอะจริง ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยหน้าเลี่ยมครับหน้าเลี่ยมอืมตายแล้วไม่ตกใจปูดำนั่นแน่มากินนี่แล้ว อ๋อหลอตายเลยนุชัดเก๋นุโอ้หัวเสียมตัวเก๋ครับโอ้ปากสีส้มแล้วหมอตายหัวสีโบงลาบเลยไอ้กุ้งเออกุ้งอิบราฮิมเอออิบราฮิมไม่มา
นี่เลย
วุดดี้บัตรเอาแล้วไอ้นู่เอาแล
เยนัดเป้าเลยหัว้หัว
ว
ถ่ายรูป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 
ถ่ายรูป อืมเชื้อเชื้อไม่มีแต่กินอีกแล้วนะครับ อืมจัดออนโอ้
โอ้
ออนอะ เบออน ออน ออนเอาแล้ว
เฮ้ยโด
เก็บ เรื่อยๆครับเรื่อยๆนั่นชักเส้นนี้แล้วยังห่วงเส้นนู้นนะครับกินเลยโอ้ ดังช้ามาดูมันนำตกโอ้ อุ้ย อย่างเงยเลยเอาสักก่อนเป็นไร โอ้หล่อลงอย่างฮะดูเป็นอะไรครับตอนนี้เป็นหัวเลี่ยมสองอันแล้วนะครับอันที่สามเพื่ออะไรนะครับ อืมบังเขาชอบคันเล็กๆเพราะคันเล็ก action มันเร้านะครับ อ๋อทุกคนก็ชอบที่แตกต่างกันนะครับคันอ่อนคันแข็ง อืม ตอนนี้ปลายเบ็ดเข้าไปหารังเลยนะครับจากที่น้ำเมื่อกี้หมุนเป็นแหลมพรหมเทพเลยนะครับ พอน้ำไปพอปลายเบ็ดเข้าหินเนี่ย
ผมผม ผมผมน่าจะน่าจะสีแดงครับ
อืมน้าแดงครับน้าแดงโจ
สีแดงครับ
ตอนนี้หวังตอนนี้
ผมไม่เล่นตัวเล็กครับผมเล่นสีแดงครับ
ตอนนี้หวังโจครับคือน้าน้าเขาชอบพวกตกปลากระพงแดงเนาะคือนั่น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 คือปลาเป้าหมายเลยนะครับ
กระพงแดงครับ ครับไม่เอาปลาอื่นครับ
อืม อืม
ลูกหัวปลาสะไม่เอาครับ
น้ำสวยครับน้ำสวย อืม ท้ายเรือเพียบน้ำเลยนะครับ อืมเว้นเว้นช่วงเว้นช่วง
ใส่ออนข้าวตกปลาครับ
คันลงเยอะนะครับคันลงเยอะ นี่ครับคันเล็กก็จริงแต่ถ้าเกิดเป็นคันที่เกรดดีๆสายดีๆของดีๆมันก็เอาอยู่นะครับ
มันอยู่ที่การปรับเบรกครับ
งานครับนิ่มๆหวานๆไหมครับในขณะที่อัดปลาครับก็ยังห่วงนะครับห่วงอีกคันหนึ่งอยู่นะครับ
ใช่ครับอีกคันหนึ่งพร้อมพร้อมพร้อมรบเลยครับ
เพราะคันนั้นมันจะยุบยาบยุบยาบนะครับ
อันนั้นลงไปแปดขาครับ
เออลงไปแปดขาครับ เหยื่อพิเศษครับที่เหยื่อแปดขาก็ไม่ใช่แมงมุมนะครับ
ผมว่าชัวร์ๆว่าน่าจะเป็นอังโจครับ
อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าไปคุยเลยไม่เป็นไรครับ
บังมาลุกรอแป๊บนึงครับ
อืม อืมเอาคันมาดิครับคันเอาคันมาดิครับนะ เอาไปเลยครับนะ อ่าเอาเลยครับรอบนี้ครับ
อังโจครับ
เอาเลยครับนะ
ครับเดี๋ยวพอเดียวพอเดียว
นะครับนะ เอาเลยครับนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับขอ
มาเลยครับสารบุตรสารบุตรยาวครับมาอีกแล้วครับโอ้ย
ครับ
มาอีกแล้วครับหัวเลี่ยมครับหัวเลี่ยมครับโอ้หัวเลี่ยมเราไม่ต้องไม่ต้องเขบครับไม่ต้องเขบอยู่ในมือเราแล้ว
เดี๋ยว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 
ไม่ต้องเขบครับไม่ต้องเขบครับนาเลี่ยมครับอืมนาเลี่ยมสามอันแล้วนะครับรอบนี้แป๊บเดียวครับยึดลงยึดนะครับ เก็บไม่ต้องเขบครับไม่ต้องเขบอืม เป็นปลาสวยงามครับตอนนี้ก็ต้องฝากถึงบังอิบรอเหมนะครับบังอิบเหมไม่ได้มาถือว่าบังอิบพลาดนะครับเพราะบังอิบเหมติดแขกนะไม่มีมีลูกค้านะครับเลยไม่ได้มารอบนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ประมาณสิบสองค่ำนี้รู้สึกว่าลมตะวันตกจะมาแล้วนะครับรอบนี้ก็เลยมาฉายไม่กี่คนครับ นะดูสมมติไว้ อ่าส่งมาไม่ต้องเคบครับไม่อยู่อยู่ในชะแล้วไม่ต้องเคบครับอย่าพัดน้ำนะครับน้ำน้ำไหลแค่ได้ครับ อืม นะดูเลยท่าครับอย่างง่าปากเลยครับมาแล้วนะครับเออเอาไปเลยครับเลยครับโอ้ไปแล้วนะครับอืมอยู่ในถุงเรียบร้อยเลยครับหวานหวานสังแล้วหนึ่งนะ
ครับเป็นเป็นเป็นปลา
อืม นี่ ไต่มินฮานนะครับไต่มินฮานตอนนี้หัวเสี้ยมเลยกำลังปั่นไทเบอร์นะครับเรื่อยๆครับนี่ปั่นไปก่อนนะครับเมื่อกี้ตอนที่บังละหมาดอยู่ครับช่วยของหลานไปทีนึงครับแต่ไม่อยู่นะครับต้องปั่นใหม่กันต่อนะครับ ยังครับเป็นไงง่วงง่วงนอนได้ยังครับ ยังไม่ค่อยพูดแล้วนะครับ อยากได้ข้องไงอยากขี้คานไปเรื่อยๆเออมันย่างบัมมาแล้วแต่เดียว ฟ้าเข้าถึงไฟฟ้าเข้าถึงนะหัวหัวบัดบัดนะครับหัวบัดบัด
โอ้โห
อารมณ์แบบฉี่เสร็จแล้วที่บัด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 นะครับนั่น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 บัดนะครับ
แต่แล้ว
อุ้ยอุ้ยอัลลอฮ์อืมของบังฟาลุกนะครับหัวเรืออีกแล้วครับเมื่อกี้เพิ่งเอาเนี่ยมาอีกแล้วนะครับหัวสะบัดสะบัดนะครับ อืม มาเร็วนะครับมาเร็ว เก็บไปเรื่อยๆครับเก็บเต็มไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ครับเหยื่อปลอมยังไม่เจอนะครับ <laughs> กินเหยื่อสดอย่างเดียวนะครับ <laughs> ตอนนี้เหยื่อเหยื่อปลอมยังเป็นหมันอยู่นะครับตอนนี้เหยื่อปลอกครับ ปลาราชะแล้วครับปูดำครับปูดำหลักเกษตรก็มานะครับ ตัวอะไรชื่อครับตอนนี้โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่เราไม่ได้ร่วมทริปกันมาประมาณปีกว่านะครับโอ้นั่นนั่นยังด้นอยู่เลยนะครับสังเกตนะครับนี่ครับ ตกปลาปั๊บหันไปยิ้มด้วยท้ายเรือนะครับน่าจะเป็นการส่งสัญญาณนะครับ อะไรชื่อครับอะไรชื่อ
โจครับ
มาแล้วครับอะไรครับ
โจครับ
อ๋อเอาปักเอาไว้ฮะ มาแล้วนะครับ
โอ้โจจริงเลยดอ
อะไรอ่ะมาแล้ว อะไรอ่ะไหนที่ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะมาเฮ้ยเออ อะไรอ่ะหัวเลี่ยมโอ้ตาดงหัวเลี่ยมโอ้ยหัวเลี่ยมครับมามาอีกแล้วครับหัวเลี่ยม หัวเลี่ยมเยอะครับวันนี้โอ้หัวเลี่ยมกันนี่หัวเลี่ยมอีกแล้วสะบัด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 นะครับ แบตเตอรี่ไม่ค่อยพอวิ่งมาสตาร์ทเครื่องครับตกตกใจควยกินเบ็ดเลยนะครับข้างหลังตอนนี้ฉายอีกแล้วนะครับ เก็บเรื่อยครับเก็บเรื่อย บัตรได้บัตรอ้วนเลี่ยมแล้วมั้ง หัวเลี่ยมหลายรอบเลยครับ สิ่งที่ตามหายังไม่มาทีนะครับกำลังคอยดูกำลังลุ้นอยู่นะครับ อืม ลงกระรุก เดี๋ยวไปดูอันนี้มินหาตอนนี้เหยื่อสายเหยื่อปลอมนี่คือยอมไปแล้วนะครับตอนนี้เอามือเกยหน้าผากไปแล้วนะครับเพราะไม่กินเหยื่อปลอมพอเชื้อไม่ขึ้นนะคือนี่เชื้อน้อยเนาะ แต่ว่าปลาหน้าดินปลาหน้าดินมันยังกินอยู่นะครับ <laughs> สายเหยื่อปลอมนอนหงายเหงือกไปแล้วหนึ่งนะครับ <laughs> ลมรุ่ยๆครับ มาอีกแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับเดี๋ยวสังเกตครับเชื้อในจอไม่มีเพราะตำแหน่งที่เหลือมีแต่ปลายเบ็ดมีกองมีเชื้อนะครับสายยาวกินเรียบครับตอนนี้เหยื่อปลอมไม่รับประทานเลยนะครับ ในในรอบนี้ในรอบที่ว่าแบบพาเรือออกมาเองเนาะปีกว่าจะสองปีแล้วนี่แหละเป็นรอบแรกเลย ก็ถือว่าโอเคครับเก็บได้ทีละนิดทีละหน่อยอยู่นะครับ มากมายนะครับเรือเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาสักมาขาวๆมาแล้วนะครับนี่มาขาวๆไม่ใช่ฝาหม้อนะครับมีเกล็ดนะครับเป็นตัวมีเกล็ดชนิดนึงครับนี่เป็นแบบมีเกล็ด อะไรเอ่ยครับลายตอก ลูกหัวเสียมครับ โอ้ยลายตอก ลายตอกคีบเขียวนะครับ อืมคีบเขียวครับคีบเขียวเปลี่ยนปลาพอเรือพอเรือลมดันมาที่มาข้างคีบเขียวครับคีบเขียว
มากับมากับมาเดี๋ยวมันเป็นเม็ดออกเป็น
อืมคีบเขียวนะครับหนึ่งอันอีกแล้วหนึ่งแต้มชุ่มฉ่ำกำลังมาไม่ต้องเปิดแอร์นะครับเพราะเรดาร์เจออีกแล้วนะครับค่ำคืนนี้ เราน่าจะโดนก้อนนี้นะเป็นลมตะวันตกนะครับหัวเรือก็มาแต่ไม่น่าโดนนะอันนี้เป็นเรือนะครับเรืออยู่ในก้อนพายุ อันนี้ก้อนนี้นะครับอยู่ในดูตอดห้องตนตอดห้องตนตอด ห้องตนตอดห้องตนตอดบังวรุกครับ
หรือมึงก็รู้
ทาโกนทาโกน
มันเป็นได้โต้กันติดอยู่แล้วนะ
อืมลมมาปลาก็ตอดนะครับนี่หัวเลี่ยมเลย
โตจริงไหมโตจริงไหม
ตอดตอดหัวเลี่ยมไปแล้วเดี๋ยวทาทาโกน ลมเม็ดเริ่มลมเม็ดหน่อยๆนะครับเราน่าจะโดนก้อนนี้นะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะถากเดี๋ยวโปรดติดตามครับว่ามันจะเป็นไปตามที่เทคโนโลยีนำเสนอภาพให้ดูไหมนะครับ
ยังใช่ใช่ไหมแต่เรือไม่ได้เดินใช่ไหม
ชายเรือไม่ไล่หม้อกินนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ครับมาก้อนใหญ่เลยครับกาบขวาก็มานะครับทางหัวเรือก็มาโอ้ไล่ก้อนด้วยให้ดีเว้ย
โอ้
นั้น ไม่พ้นเลยรอบเลยมาตุกโกดนั่นนะก้อนใหญ่ก้อนพูดว่าคว้าทาย
ว้าเว้นไฟไป
เดี๋ยวสักครู่ มาเร็วนะครับเดี๋ยวลองขยายดูก่อนนะครับ อันนี้อันนี้รัศมีของมันนะตั้งเส้นอยู่ที่หกไมล์นะครับอันนี้เข้ามาในเขตเราเราก็ซูมเข้าไปอีก อันนี้ไม่ใช่ฤดูกาลของมันนะครับแต่ถ้าเป็นฤดูกาลมันอาจจะด้นนะครับ อันนี้คืออันนี้อันนี้ตัวเรือนะครับนี่ทางขวาของเรือคือลมมาทางนี้นะครับลมมาทางพระนี้นะครับ แตะไปอยู่ที่ตำแหน่งตอนนี้พายุห่างจากเรือเราประมาณสี่ไมล์ทะเลนะครับในก้อนกาบขวากาบหัวเรือนะครับก้อนนี้ อยู่ประมาณเจ็ดไมล์นะครับก้อนหัวเรือโอ้ทำไมตายคนนี้มาแล้วเนาะ
คิดไปแล้ว
คนนี้ ฮะฮะคนแต่มาทางเดียวมันจะมาทางนี้ไม่เลยทุกก้อนนี้ก้อนเดียว อันนี้ก้อนหัวเรือทางตะวันออกหัวเรือนะครับสองก้อนนี้นะครับระยะห่างอยู่ที่ แปดไมล์นะครับส่วนที่จะโดนเราก่อนคือก้อนนี้นะครับ สี่ไมโครโฟนครับผม แดดโผล่ที่อันดามัน เอ๊ะตรงนี้เกาะไม้ท่อนไหมครับแถวนี้เหมือนกับเกาะไม้ท่อนเลยนะครับตรงนี้ หัวเช้าแดดล่อมาทางทิศตะวันออกแล้วนะครับเช้านี้ เช้านี้มาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นี่ดูดูมาแถวเกาะไม้ท่อนแล้วนะครับตอนนี้ อ๋อเกาะไม้ท่อนนะครับท้ายเรือเป็นเกาะไม้ท่อนแล้วนะครับแถวนี้
เหมือนเลยนะ
มามาครับมาไม่ไกลครับแถวนี้
เหมือนนะ
เออ เราวิ่งวิ่งมาจากภูเก็ตนู้นครับอ้อมโลกมาแล้วก็มาอยู่ที่เกาะไม้ท่อนนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูผลงานของสมาชิกภายในเรือนะครับวันนี้บังวุดดี้กำลังเกี่ยวเหยื่อเหล็กไว้พร้อมกับน้ำเช้านะครับ นี่เหยื่อเหยื่อยี่ห้อนี้ครับดังดังเสียงดังมากครับเพราะมาจากร้านท่อนะครับถ้าเอ่ยชื่อเขาว่าร้านท่อนี้ทุกคนก็จะรู้จักนะครับว่ามาจากไหนของภูเก็ตนะครับเป็นเหยื่อที่แม่นเชื้อนะครับ หยอดลงไปให้ตรงเชื้อเขย่าแล้วก็เคาะเช็คเปลือกโลกนะครับถ้าเปลือกโลกไม่ด้นเหยื่อท่านจะกลับมาแต่ถ้าเปลือกโลกด้นเหยื่อท่านก็ฝากไว้ก่อนนะครับ <laughs> เป็นปลากลางกลางคืนครับอันนั้นถังหนึ่งอันนี้ถังสองถังสองน้ำแข็งไม่ลงที
อ่าแกะแกะหรือยังแกะเชือกยัง
นี่ครับถังสอง เชื้อดีเลย เงียบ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 โอ้โห เอาแล้วอยู่ไหมลูกเซอร์เอาเอาเอาทำไมดีดี โอ้เอาไว้ย่าย่าขั้นชั้นย่าขั้นชั้น action พิษเดี๋ยวย่าขั้นชั้น ย่าสู้เออย่าสู้เลยย่าสู้เลยย่าขึ้นขึ้นเลยย่าขั้นเดี๋ยวไปมันครับ เออ ห่อหมกห่อหมก ห่อหมกครับห่อหมก ห่อหมกครับห่อหมก โอ้ หัดหัวมาหัดหัวเขาหัดหัวเขาทุงหัดหัวเขาทุงเออ free spoon free spoon
ไข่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 ล็อก
free spoon free spoon สหากครับสหากเอาเลยเอาเลยเอาเทเอาเทเอาเท
เออรอยรอยรอยเก่งเก่ง
เอาเทปดเอาเทปดมาไป
ตกเมื่อคืน
อ้าวปิดปิด job ครับปิด job
นี่ออกกันไหมวะ
อ่าปิด job นะครับลังนี้เต็มไปแล้วลังนี้อีกสีทอง
เอ๊ะปลาสากมันอยู่ไหนวะเมื่อเช้าต้นอ๋อนี่นี่เจอแล้ว
มาน้ำตื้นน้ำลึกนะครับ อืมโอ้ดูสหากสหาก สหากเขาสหากเขาไต่ไม่นาน
เอาไปทำหมอโม
เออเออ เออเอาเดี๋ยวปล่อยปล่อยฝาแล้วกันนะ นี่ฮะเอาเอา
ไม่ได้แต่ว่าผมก็ถือว่ามันต้องผ่าขึ้นมาเลยนะ
เอาปล่อย เออ
ตั้งบนเปเก้แต่ทำได้
ได้ได้เดี๋ยวเขาอยู่เดี๋ยวไหวแล้วไปนะ
นี่ไว้เนี่ยนะ
เอามาดูปริมาณ <coughs> เชื้อเพลิงนะครับ
แต่ผมน่าจะไหว
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว
อ่านะครับก็คือทีนี้เชื้อเพลิงระยะวิ่งนะครับเชื้อเพลิงใช้ไปเครื่องละสามร้อยยี่สิบสองลิตรนะครับรอบนี้น้ำมันก็พาไปแปดร้อยก็เหลืออยู่สองร้อยนะครับ
อเล็กไปไหน
อ่าปริมาณเดินทางทั้งหมดนะครับ รอบนี้ที่ใช้ไปนะครับทุกอย่างก็มาจากค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับอ่าวิ่งไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดไมล์นะครับน้ำมันใช้ไปตัวละสามร้อยยี่สิบกว่าลิตรนะครับต่อเครื่องเคาะตัวเลขมาคร่าวๆประมาณ
ไอ้มาอยู่ไหม ไอ้เรียกไอ้ลิโคมา
หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด
ไอ
ลิตร
้
นะครับวิ่งได้หนึ่งไมล์
ดำ เจ้ายกนี่เลย
นะครับก็เดี๋ยวก็ปิดทริปนี้แล้วนะครับก็กำลังเก็บของกันต่อเนาะครับผมสวัสดีครับ